โซเชียลแชร์ว่อน เบลล่าไปทานอาหารกับหนุ่มหล่อ สรุปเป็นอะไรกันจ๊ะ กองเชียร์กองจิ้นกรี๊ดแตกกันไปสิจ๊ะ เมื่อผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่งโพสต์คลิปแอบถ่ายนางเอกสาวคนดัง เบลล่า ราณี ขณะกำลังนั่งกินข้าวอยู่กับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องร่วมช่องที่เคยตกเป็นข่าวด้วยกันอย่างกองทัพพีค งานนี้ความสัมพันธ์ล่าสุดของเบลล่ากับกองทัพพีคคืออะไร คงต้องรอให้เจ้าตัวมาอัปเดตกันอีกครั้ง เพราะคราวก่อนเบลล่าเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ไปว่ากับหนุ่มพีทก็เป็นน้องชายที่สนิทกัน เป็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง และไม่ได้สนิทแค่หนุ่มพีทแต่สนิทกับทีมงานทั้งกองและพ่อแม่ของฝ่ายชายด้วย